มาแล้วติเท่าหืมบาทนี่แม่นหยังล่ะคือ
เซ็งว่ะ
ฮะ
เซ็ง
เซ็งเรื่องหยังเดี๋ยวอีก
คนไปสมัครงานเป็นแม่บ้านมาเนี่ย
หืม
เซ็ง
เอา เป็นไง
แต่งตัวไม่อันสิเราไปสมัครงานเป็นแม่บ้านบ่ได้อ่อนซ้อนดอก ว่าข่อยแต่งตัวบ่มีมารยาทในการไปสมัครงานก็เป็นแม่บ้านซื่อๆเนาะเป็นแม่บ้านก็บ่ได้เป็นแม่บ้านโรงงานดิเป็นแม่บ้านหอพัก
เป็นไง อืม
ไอ้หยังซื่อๆใส่ข่อยแต่งนี่ดีที่จริงน่ะมันบ่ต้องมีเอกสารซะด้วยแม่
อืม
บ่ต้องมีเลยของจังซี้
เออ
ข่อยเงือดหลาย
เงืดหยังล่ะ
เงือดคักเงือดแน่เหรอ
เงืดหยัง
เงือดผู้สัมภาษณ์นั่นล่ะ บ่แม่นเจ้าของหอดอกเพิ่นฝากมาสัมภาษณ์
เป็นหยัง อืม
เฮ้ยเซ็ง เฮ้ย
สัมภาษณ์ว่างได
เฮ้ย เพิ่นน่ะถามประวัติซุอย่างเลยเด้
เออ
ถามซุอย่างซุอย่าง
อืม
บัดแต่ว่ามาฮอด อ่า พี่ดื่มเหล้าไหมพะนะ
เออ
ว้าย
จะว่างไดล่ะ
ตอบเต็มปากเต็มคำแล้ว เย็นๆก่อนจ้า เย็นๆก่อนจ้าก็วางสิแล้ว เฮ้ยแล้วบ่แล้วนะแล้วบ่แล้วอีกผ่านไปแล้วขอหนึ่งนะ
อืม
พี่ อ่าถึงจะเป็นแค่อ่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดเราก็ต้องการรูปถ่ายนะพี่นะ
อืม อืม
พี่มีรูปถ่ายสองนิ้วไหมพะนะ
เออ
ข้อยก็ไม่ได้เอาไปข้อยก็บ่ฮู้ว่าจะเอาข้อยก็เลยว่าถ่ายตอนนี้ก็ได้ข้อยก็ว่าสิเลยยกคือสองนิ้วข้อยตายแค่นี่แล้วแล้ว งดหลายแหม อุ้ย
เขาเลยให้ผ่านจ้อย
พี่ พี่ โอกาสหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะ
อืม
อ่าให้พี่ไปอ่า ไปไปที่อื่นก่อนนะที่นี่ไม่รับค่ะ
สรุปเขาบ่เอาซ้ำ
เฮ้ยบ่เอาละส่วนผัวเว้าหยังกระโดนกระโดดกระเดี่ย
มันเป็นย้อนหยัง มันเป็นย้อนหยังเขาจังบ่เอาหึ
ฮะ บ่รู้เหตุผลบ่รู้เหตุผล
เออข่อยก็บ่รู้คือกันเขาชวนกินเหล้าเขาก็กินแล้วก็ถูกต้องแล้วเนาะ
ก็ตั้งแต่แล้วเขาก็บอกว่าเย็นๆก่อน
เออเย็นๆก่อนโอ้
สิมากินตอนนี้บ่ได้ดอกกำลังสัมภาษณ์งานเนาะสิมากินตอนนี้จังไดจะมาถามหารูปถ่ายสองนิ้วอ
สมพอมันบ่ผ่านล่ะแม่ อืมี
กรูปถ่ายสองนิ้วอีกข่อยก็บ่ฮู้ว่าแนวจังซี่ก็ต้องได้เอารูปถ่ายเอ
อืม
อ
ถ้าสองนิ้วนะ
เพราะ เออเขาก็ว่าถ่ายตอนนี้ก็ได้ค่ะถ่ายตอนนี้ก็ได้ค่ะ
สองนิ้วเนี่ยนะ
ยกคือสองนิ้วก็ถ่ายแค่
อื
จักว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังรูปถ่ายสองนิ้วน่ะก็ได้
ม อืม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  ถ้าแม่นข่อยนะ ข่อยไล่ออกแต่เจ้าย่างก้าวขาเขาบริษัทข่อยแล้วไปไกลๆเลยข่อยวางทีแหละ
เอาไปยังก็สิไล่ออก
จะแม่นบ่ฮู้จักอีหยัง รูปถ่ายสองนิ้วกับรูปถ่ายเจ้าของสองนิ้วเนาะเอ้ยเขาถามว่ากินเหล้าบ่คันกินเขา
การต่อได้รูปเจ้าของนี่แหละเขาไม่ใช่เดี๋ยวเอามือเขามาถ่ายเขาถ่ายมือเจ้าของเด้
ไปดอกกว่า
เขาถ่ายมือเจ้าของ
เว้าผู้เดียวรถแต่กูก็บ่เว้านำดิเดี๋ยวนี้ ปึกกระดอกกระเดี่ยเฮ้ย
ผิดมองไหนวะ มาฮอดบ้านผัวก็ยังว่าว่าความนี่อีกอยู่
ไปหากินเขา ไปหาเฮ็ดแนวกิน ไปหาเฮ็ดแนวกินไปบ่อนมันสิเลี้ยวเขาพุ่นน่ะ
ที่มาใส่ได้ยังอารมณ์บ่ดีอยู่
ของบ่คือ
หงุดหงิดคือหยังนี่ หาน้ำใส่คนอยู่